Do you want to know? Well, I've been thinking about
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับ Namu Channel อีกแล้วนะคะ คือวันนี้เราจะมาเปิด Unbox เสื้อผ้าแล้วก็ Try On ไปด้วย ก็เป็นเสื้อผ้าที่เราสั่งมาจาก Facebook ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ราคาก็หลักร้อย ก็อาจจะไม่ถึงหลักพันนะคะสำหรับเป็นเดรส เป็นเสื้อ เป็นชุด บางอันก็จะมีเป็นแค่เสื้ออย่างเดียว บางอันก็จะเป็นแบบเป็นชุดแบบ ก็เออนั่นแหละ เดี๋ยวจะมา try on ให้ดูนะคะ เรื่องราคาแล้วก็ชื่อร้านเดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้นะคะ แต่ว่าจะให้พูดตอนนี้ก็คือเราจำไม่ได้หรอกนะว่าแบบร้านไหนแล้วก็แบบราคาเท่าไหร่ เพราะว่ามันมันมีหลายตัวนะคะ ทุกคน ก็ตัวแรกเราสั่งเป็นเสื้อแบบสีขาวอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เป็นเสื้อแบบน่ารักไหมสีขาวน่ารักมากเลย มันแบบโชว์เอวลอยนิดนึงนะทุกคนเนี่ย มันเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าได้มันเป็นเสื้อแบบสีขาวใช่ไหม จะใส่แมทกับกางเกงแบบไหนก็ได้ จะเป็นขายาว หรือจะเป็นยีน หรือจะเป็นขาสั้นอย่างนี้ก็ได้ เราคิดว่ามันใส่แมทกับทุกแบบสไตล์ เพราะว่ามันเป็นเสื้อสีขาวใช่ไหม นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะ try on ให้ดูนะคะ
Do you want to know?
ก็นี่นะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นชุดเดรสเหรอ ใช่ เป็นชุดเดรส นี่
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분.
ชุดต่อไปนะคะทุกคน ก็เป็นเสื้อแขนยาวอีกเหมือนเดิม เราสั่งแต่เสื้อแขนยาวมานะคะ แขนยาวแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลูกเล่นนิดหน่อยนะคะสำหรับแบบโชว์แขนนะ โชว์แขนตรงแบบตรงแขนลงมานะคะ ก็ตรงนี้ก็มัด ก็มีตัวนี้ แล้วตัวนี้เราคิดว่ามันก็เป็นสีขาว มันก็แมทเหมือนที่เราพูดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วจะเป็นใส่กับกางเกงขายาว เกงยีน ขายาว ขาสั้นได้หมดตัวนี้ จะใส่ เดี๋ยวจะลอง try on ให้ดูนะคะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet.
ชุดต่อไปจะเป็นเดรสนะคะทุกคน เราก็เราเป็นคนที่ชอบใส่เดรสมากกว่าใส่แบบเป็นชุดแบบมาจับใส่แมทกันเอง ใส่แล้วก็คือแค่ทั้งชุดอะมันไม่ต้องเลือก มันเป็นชุดที่แบบติดกันอะอย่างชุดนี้มันก็จะเป็นชุดกระโปรงของเราใช่ไหม มันจะไม่ต้องเลือกว่าจะใส่เกงขายาวหรือขาสั้น ชุดนี้จะเป็นชุดเดรสลงไปเลย มัน คือมันแบบใส่ง่ายอะมันไม่ต้องมาเลือกคิดทีหลังว่าเราจะต้องใส่ตัวไหนแมทกับตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่แหละเราถึงชอบใส่เดรสมากกว่าใส่เสื้อผ้าเป็นแยกชิ้นอย่างเสื้อตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ต่อไปก็จะเป็นชุดนี้ ซื้อมาได้ไงอะ <laughs> ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่าทุกคน เราคิดว่าเราต้องใส่ได้แหละ เดี๋ยวลองใส่ try on มันจะเป็นแบบเดรสนะคะ เป็นกระโปรงยาวอย่างนี้เลย โอ้ท่าทางจะยาวน่าดูยาวกว่าตัวดิฉันอีกนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นลูกไม้ลูกปัดตรงนี้ โอเค เดี๋ยว try on ให้ดูทีหลังนะคะ
그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말.
ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอ่าตัวนี้โอ้ตัวนี้สวยนะคะดิฉันชอบ เพราะว่ามันดูดิ มันเป็นเดรสแบบแนวแนวอะอย่างเงี้ย เห็นไหม เป็นเดรสเหมือนเดิม ตรงนี้จะเป็นสีดำนี่สีขาว เราคิดว่ามัน เราเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าโทนแบบสีดำสีขาวนะ น้อยมากนะ มีตัวนี้ตัวเดียวนะที่เป็นลายดอกนะคะ ก็อย่างเงี้ยเห็นไหม ชอบ ชอบอะไรที่มันเป็นเดรสเดรสโอเค เดี๋ยวใส่ try on ให้ดูทีหลังนะคะทุกคนต่อไปจะเป็นชุดอันนี้ ชุดเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นมัดย้อมเหรอ คล้ายๆมัดย้อมนะคะ แต่จะเป็นชุดที่แบบว่า เป็นเนื้อผ้าแบบบางบางๆนะคะ แบบใส่สบายนะ แบบเนี้ย เป็นชีฟองอ่ะ ใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเสื้อกล้าม อันนี้จะเป็นแบบใส่เป็นแขนลงมานะ เห็นไหม ตัวนี้น่ารักมาก เราชอบมากเลย เราคิดว่าเราน่าจะใส่แบบ มันปรับสายได้ด้วยอ่ะ เราเป็นคนที่แบบว่าตรงนี้ตรงนี้เล็กนะ เวลาใส่แบบซื้อเป็นแบบเสื้อกล้ามมา มันจะใส่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันจะแบบอย่างเงี้ย เราต้องไปตัดแล้วก็เย็บขึ้นตลอด ถ้าเป็นแบบสายอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายหน่อย เราเราถึงได้แบบเลือกใส่แต่เสื้อผ้าที่มีสายปรับขึ้นปรับลงอย่างนี้ได้นะคะ มันจะง่ายกว่าเนาะ โอเค
All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains, I will love you every day.
ไอจะเป็นชุดที่แบบว่าเลือกเราเลือกสีไม่ได้ เราก็เลยเอามาทั้งสองสี จะเป็นเกาะอก เกาะอกอย่างนี้ แล้วก็เป็นกางเกงขายาว นี่ อย่างนี้นะคะ เป็นกางเกงขายาวนะคะ ใส่ใส่คู่กันอย่างเงี้ย เห็นไหมอ่ะ อย่างนี้ อ่ะ เราตัดสินใจไม่ถูกนะคะ ว่าจะเอาสีอะไรดี มันมีสองสีใช่ไหม เราก็เลยคิดว่า โอเค งั้นก็ซื้อมาทั้งสองสีเลยแล้วกัน
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. You've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
แต่สีฟ้าเราไม่เคยมีไง เราก็เลยคิดว่าโอเค สีขาวก็อยากได้ สีฟ้าก็อยากได้ ก็เลยซื้อเลยสองชุด อ่า ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นเกงขายาวแต่เนื้อผ้าดีมากเลยนะ เนื้อผ้าแบบ โอเค ก็แล้วก็เกาะอกเหมือนเดิม มันเหมือนกระโปรงมากเลย มันดูใหญ่แล้วฉันจะใส่ได้ไหมอ่ะ ก็ได้อยู่นะทุกคนเนี่ย
Do you want to know? Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen.
แต่ยังมีอีกอันอื่นที่ยังมาไม่ถึงนะคะ เราคิดว่าเราจะเปิดแค่นี้ก่อน จะเป็นเสื้อผ้าสั่งมาจาก Facebook ทั้งหมดเลย ส่วนมากเราชอบสั่งเสื้อผ้าจาก Facebook แล้วก็มีร้านประจำที่เราแบบ คือชอบร้านเขามาก เพราะว่าเราคิดว่าเราใส่เสื้อผ้าร้านเขาได้ เราเป็นคนที่ตัวเล็กใช่ไหม แล้วเราหาเสื้อผ้าใส่ยากมาก เป็นพวกแบบ เป็นกางเกงยีนหรืออะไรก็ช่างอะ่ะ เพราะว่ากางเกงเอว เอวเราอ่ะมันประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้นการที่จะหากางเกงที่แบบใส่ได้พอดีเราอ่ะ ส่วนมากเราจะใส่เป็นกางเกงแบบว่ามีเชือกผูกใช่ไหม กางเกงยีนก็หายากมากเลยที่เป็นแบบไซส์เราเองนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ เสื้อผ้าที่สั่งมาจาก Facebook นะคะ เป็นเสื้อผ้าในราคาหลักร้อยทั้งหมดเลย เสื้อผ้าก็มีแค่นี้นะคะทุกคน เราไม่ได้สั่งมาเยอะมาก เพราะว่าเราคิดว่าแค่นี้เราก็จะไม่รู้จะใส่ไปไหนแล้ว เสื้อผ้าที่เราสั่งมาก็คงจะแบบใส่วนเวียนอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเราออกไปข้างนอกไม่ได้ช่วงโควิดใช่ไหม เราก็คิดว่าสั่งมาแค่นี้ก่อน แต่ยังมีอีกเพจอื่น ไอ จี Shopee ที่เราอยากจะสั่ง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราสั่งนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิด Unbox ให้ดูแล้วก็จะมา try on ให้ทุกคนดูนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
One, two, three.
My darling, I love you, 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 I love.